เอาเป็นหนี้เข้าไปอีกแล้วเกินตัวอีกแล้ว มันต้องอดทนสูงมันต้องใช้สติดึงหลายๆรอบ โดยเฉพาะสาวๆกับห้างสรรพสินค้าลดราคานี่เฉียดใกล้กันไม่ได้เลย แม่เหล็กตัวใหญ่มันดึงดูดเหลือเกินบางทีถึงกับยอมอดข้าวกันเลยทีเดียว ยอมเป็นหนี้รูดบัตรเครดิตหอบหิ้วถึงบ้านก็พบว่าเสื้อแบบนี้ สีเนี้ยฉันมีสามตัวแล้วซื้อมาทำไมอีกเนี่ยเออหน้ามืดจริงๆมีเรื่องทำนองนี้อีกเยอะกลับไปทบทวนความสุขโดยไม่ต้องใช้เงิน เขียนรายการใส่กระดาษออกมาเลยเค้นสมองออกมาใช้การหน่อยมันจะได้ไม่ทู่ สมดุลชีวิตมันจะต้องทุกด้านทั้งชีวิตการงานความรักครอบครัวการคบเพื่อนการใช้จ่ายสุขภาพ ทุกเรื่องสำคัญหมด ต้องจัดสมดุลให้ดีให้พอกับกระเป๋าหาความสุขด้วยความสงบเย็นด้วยธรรมะ เป็นเคล็ดลับสุดยอดเรื่องความพอดีนี่นะเป็นความสมดุลของจิตใจ เป็นความสุขที่ไม่ไขว่คว้าโดยความจำเป็นเป็นความสงบระงับ ไม่อยากไปตามกระแสตามคำโฆษณาคำบอกเล่าตามแผนการตลาด เพื่อให้คนใช้จ่ายต้องการอะไรเกินตัว